ต้นฉบับคลิปจับฮอตดิกดิดีมอนให้เสียงภาคไทยโดยคุราโดครับผม The Cuphead Show กับภารกิจกู้ชีวิตมักแมน
ว่าไงไอ้เพื่อนหัวขวดที่รักของฉันฉันมีอะไรจะโชว์ให้นายดูด้วยล่ะไหน
ดูดีนะปิ้วมันจะกลายเป็นบูมแรงวนกลับมา
เยโดปีโป้สองอันสุดจัดประหลัดบอกไปเลยล่ะครับเฮดถ้ามีพลังนี่ต่อให้ศัตรูหลบได้มันก็จะวนกลับมา
เพื่อนกูเล็บมันขี้เลยไม่นะมักแมนโถไอ้โง่ไอ้มึงก็รู้ว่านั่นเป็นพลังบูมแมลงมันจะวนกลับมาน่ะทั้งที่รู้ทั้งรู้ทำไมมึงถึงไม่หลบละมักแมนไอ้หน้าโง่อุ้ยเวรแล้วไงมาตอบยังไงวะเนี่ยกูประกอบไม่เป็น ทำไมไม่ติดกันวะทำไมไม่ติดกันยากใช่ไหม ชิ้นส่วนนี้ไม่ใช่ตรงนี้แล้วชิ้นไหนวะแม่งเอ้ยประกอบยากใช่ไหมมักแมนนะมักแมนทิ้งขี้ไว้กูอีก ใช่ในการจะประกอบของสิ่งชิ้นเราได้เราต้องมีใช่เรามีกาวที่เก็บไว้ดมอยู่นี่หว่าเจอแล้วกาวเยี่ยมไปเลย15 นาทีต่อมา แล้วก็ใส่ตรงนี้
ค่อยๆนะมึง
เรียบร้อยเหมือนเดิมเป๊ะ
เป๊ะพองเสเหมือนเดิมตรงไหนเนี่ย
คนเราเวลาเขาดูกันที่จิตใจหน้าตาไม่สำคัญหรอกเพื่อน
พองเสไม่แต่พวกโลกสวยที่หลงอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เท่านั้นที่คิดแบบนั้นแล้วทำไมกูหายใจไม่ออก
<laughs> ทุกคนมาดูไอ้หน้าอุบาทได้ดิหน้ามันก็อุบาทเลยอุ้ยตายตัวทีเพื่อนเราลืมติดจมูกให้นายเอานี
เมื่อกี้ยังด่ากูอยู่เลยได้เว้น
แค่นี้มึงก็จะหายใจออกแล้วจมูกมันใส่ตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
เบาๆนะมึงเบาๆค่อยๆค่อยๆเฮียกูบอกค่อยๆ กูบอกค่อยๆอย่าดันแรงโอ้ยสัตว์เลย
หน้าตามึงดูทรงพลังมากๆเลยเพื่อนถึงเวลาออกไปผจญภัยปราบเหล่าร้ายด้วยกันแล้วเดิมด้วยมึงเป็นคนเปิดเหมือนเดิมลุยเลยเพื่อนไปสอนให้ไอ้พวกวายร้ายแถวนี้มันรู้ว่าแถวนี้ถิ่นใคร
กูอีกแล้วเหรอ สัตว์ทำไมคนเปิดต้องเป็นกูตลอดโอ้ยหนักหัวชิหายเลยโอ้ยจะล้มจะล้มจะล้มไม่เอาละนะไอ้ใบร้ายกูจะยิงมึงนี่นี่ทำไมยิงไม่โดนทักทีวะนี่นี่
เมื่อมักแมนไอ้นางโง่มึงยิงไปไหนของมึงนายตาถั่ว
ไหนกาด่ากูกูจะยิงมึงนี่
โอ้ยเห็นแล้วกูสงสารเดี๋ยวกูช่วยไปสบายถุย แตกเต็มหน้าเอ้ยต้องถึงมือกูอีกจนได้โถ เฮ้ย มักแมนเป็นไงมั่งเพื่อนสบายดีไหม อุ้ยลืมไปว่ามันไม่มีหัวเอาไงดีวะอุ้ยนึกออกแล้วนี่ไง <laughs> กูคิดออกแล้วเอาอย่างนี้เลยแล้วกัน นี่แน่เดี๋ยวกูทำหัวใหม่ให้มักแมนต่อไปก็วาดลูกตาสองอันวาดปากยิ้มแล้วก็เติมฟันให้หน่อยเดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้เรียบร้อยรู้สึกไงบ้างเพื่อน
สองคำเลยเพื่อน
คำว่าอะไรเหรอ
ครับเฮดไอ้สัตว์